สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่สองของ EPAA_BAH.REVIEW แล้วเนาะ วันนี้นะคะ EPAA_BAH.REVIEW ก็จะมารีวิวเครื่องดื่มผงนะคะที่ชงกับน้ำนะคะ แบรนด์ GT-ONE นั่นเองนะคะ ซึ่งขอเท้าความก่อนว่าอีป้านะคะเป็นแฟนคลับน้องกัจจังอยู่เงียบๆนะคะ แล้วเห็นน้องเนี่ยได้ทำ product ออกมาขายเนาะซึ่งก็เป็น product แบบ healthy healthy อะไรอย่างนี้ อีป้าเห็นว่ามีความน่าสนใจดีก็เลยซื้อลองมาทานนะคะ ซึ่งซองนี้เนี่ยเป็นซองแรกของอีป้าเลย ซึ่งนะคะในฉลากเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเครื่องดื่มผงใบอ่อนข้าวบาเล่ผสมผงแอปเปิลนะคะ ชนิดผง ก่อนอื่นก็จะมาขอเท้าความกับสินค้าอันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ของน้องกัจจังนั่นเองนะคะ ซึ่ง GT-ONE เนี่ยก็มาจากชื่อของน้องค่ะ ตัว G ก็มาจากชื่อชื่อเล่นน้องเนาะน้องชื่อกัจจังนะคะ T ก็มาจากนามสกุลของน้องค่ะ เทียนพัฒนพลนะคะ ส่วนวันเนี่ยซึ่ง product อันนี้ค่ะเป็น product แรกของน้องนะคะ โดยรวมมันก็เลยรวมมาเป็นว่า GT-ONE นั่นเองนะคะ ส่วนไอ้นั่น packaging นะคะ น้องกัจจังก็เป็นคนที่ออกแบบเองเลยนะคะ ร่วมกับทีมพี่ๆกราฟิกนะคะ ซึ่งในหนึ่งซองนะคะ มันก็จะมีซองย่อยๆ อีกประมาณ สิบสอง ซองนะคะ ซึ่งเดี๋ยว EPAA_BAH.REVIEW เนี่ยจะทำการ un unbox เนาะ unbox สินค้านี้คือแกะให้ดูเลยว่ามันมีกี่ชิ้นอะไรยังไงนะคะ ส่วนไอ้นี่นะคะเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมเนี่ยมาจาก raw material from America นะคะก็คือส่วนผสมนะคะดิบเอ่อมาจากประเทศอเมริกานั่นเองนะคะ ก็มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผงใบอ่อนข้าวบาเล่นะคะ หรือว่าผงแอปเปิลนะคะกิวิโกนะคะอินูลินนะคะ แล้วก็สารสกัด acerola cherry นั่นเองนะคะ ขออภัยนะคะ แก่แล้วตาไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็สารสกัดหญ้าหวานนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการชงเขาก็บอกไว้แล้วว่าให้หนึ่งซองนะคะ ให้ชงเนี่ยประมาณให้น้ำเปล่าเนี่ยร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิล ซึ่งอีป้ามี shaker นะคะ ก็เดี๋ยวจะชงให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนไอ้นี่นะคะ เห็นแม่กุ้งบอกว่านะคะ ที่ดูในคลิปเนี่ยที่น้องกัจจังพาไปทัวร์โรงงานแม่กุ้งใน episode สองเนี่ย ก็บอกว่าในหนึ่งซองนะคะ ที่แยกออกมาย่อยๆเนี่ยอ่ามันก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างเนาะนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นอ่าผงไอ้นั่นน่ะ barley grass ซึ่งก็คือไอ้นั่นน่ะหญ้าบาเล่นั่นเองนะคะหนึ่งกรัมผงแอปเปิลหนึ่งกรัม ซึ่งตอนนี้นะอีป้าก็จะแกะให้ดูเลยว่าข้างในเป็นยังไง ก็เปิดออกมานะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นซองเล็กๆ mini mini minimal น่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งหนึ่งซองนี่ก็จะเป็นซองเล็กๆอะค่ะ เป็นซองเอาไว้หนึ่งซองเนี่ยกินได้ครั้งหนึ่งนะคะ เอาหนึ่งซองเนี่ยผสมน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลถึง หรือถึงสองร้อยมิลเนาะ อ่าเดี๋ยวอีป้าก็จะชงให้ดูเลยว่าเป็นยังไงเหมือนกันครั้งแรกของอีป้าเลยนะคะ ก็เป็นซองเล็กๆนะคะพกพาสะดวกอะไรอย่างนี้แต่จริงๆอ่ะเอ่ออีป้าเนี่ยชอบแพคเกจจิ้งของ อ่า GT-ONE Green Juice มากนะคะเพราะว่า มันมันพกพาง่ายอะค่ะถ้าสมมุติว่าเราจะเดินทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาไปกินระหว่างวันอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นข้างในใช่ไหมคะมันก็จะเป็นซองเล็กๆอย่างเงี้ยแยกย่อยไปเป็นอีกประมาณสิบสองซองอะเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าจะเอาเดินทางไปไหนก็พกพาสะดวกอย่างเช่นกินเสร็จอย่างเงี้ยมันก็เป็นซองซิปอย่างเงี้ยมันค่อนข้างสะดวกมากๆเลย นะคะ ส่วนต่อไปนะคะอีป้าขอไปเตรียมน้ำก่อนแล้วซึ่งจะมาชงให้ดูสดๆเลยว่า แล้วก็กินให้ดูเลยว่ารสชาติมันอร่อยหรือว่ามันดีจริงไหมนะคะเดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยค่ะก็จะมาชงนะคะเครื่องดื่ม GT-ONE ให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูนะคะก็อีป้าได้เติมน้ำเย็นนะคะไว้ที่สองร้อยมิลลิลิตรแล้วเนาะ ต่อไปก็จะทำการเท ผงผักนะคะน้ำ Green Juice เนี่ย ลงในนี้เลย โอ้ผงสีเขียวสวยมากเลยเหมือนผงมัทฉะอะไรอย่างนี้เลย แต่กลิ่นดีมากเลยค่ะกลิ่นหอมหวานหวาน เหมือนผลไม้ค่ะเป็นพวกกีวีพวกอะไรอย่างนี้ค่ะ ต่อไปนะโอ้โหกลิ่นหอมหวานมาก มันน่าจะอร่อยดูทรงแล้ว นะคะเราต้องเขย่าเนาะให้มันเนื้อมันเข้ากัน อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะก็ชงคิดว่ามันคงจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เนาะซึ่งเมื่อกี้อะค่ะอีป้าได้อ่านเพิ่มเติมเขาบอกว่า อ่าหนึ่งซองเนี่ยนะคะที่เราผสมลงไปกับน้ำเปล่าแล้วเนี่ย ก็คือมันเท่ากับผักสลัดชามใหญ่ๆชามหนึ่งเลยอะค่ะ ซึ่งมันน่าจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบกินผักเนาะหรือไม่ชอบกินผลไม้อะไรอย่างนี้ ซึ่งอีป้าต้องขอบอกตรงนี้ก่อนนะคะว่า เออไม่ได้เงินจากการสปอนเซอร์ใดๆเลยนะคะที่ซื้อมาเนี่ยแล้วก็ทำการรีวิวเนี่ย เพราะว่าเห็นว่าเป็นของที่น่าสนใจค่ะแล้วก็เป็นแฟนคลับน้องกัจจังแค่นั้นเองเลยจริงๆค่ะมาค่ะเดี๋ยวอีป้าจะลองกินดูว่ารสชาติมันจะโอเคไหม มันจะอร่อยไหมแต่กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะมันหอมแบบ fruity fruity อะค่ะ หอมแบบหอมจริงๆนี่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ยสีเขียวอีเลยเขียวแบบเขียว feel แบบมัทฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะลองกินนะคะ อืม รสชาตินะคะ รสชาติมันหวานค่ะ มันไม่ใช่หวานแบบอารมณ์แบบหวานน้ำตาลอะ มันเป็นเพราะว่าเห็นน้องกัจจังกับคุณแม่กุ้งก็บอกอยู่ค่ะว่า เครื่องดื่มเนี่ยมันหวานเพราะว่าเป็นหญ้าหวานนะเป็น ใช่มันหวานเพราะหญ้าหวานไม่ได้หวานเพราะน้ำตาล อุ้ยรสชาติคือ อร่อยมากอะ เหมือนกินน้ำน้ำหวานอะ แต่เป็นน้ำหวานที่แบบว่ามันไม่ได้ใส่น้ำตาลนะมันใส่สตีเวียใส่หญ้าหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหอมมากๆเลยเหมือนกลิ่นแอปเปิลพุ่งมากเลยค่ะ อืม ฟองเยอะมากเห็นไหมครับ อืมฟองเยอะจริงๆค่ะ ซึ่งโดยรวม ห้าดาวเนี่ย EPAA ให้ห้าดาวเลยค่ะ หวานหอมหวานอร่อย แล้วก็ทานง่ายมากๆเลย แพคเกจจิ้งก็สวย ราคาก็ไม่แรงค่ะ เอ่อซึ่งอันนี้นะคะ EPAA ซื้อมาจากใน Shopee นะคะช่วงลดราคาพอดี แล้วก็ คือค่าจัดส่งเนี่ยแทบจะไม่ต้องเสียเลยคือศูนย์บาทค่ะ ถ้า เอ่อ เอ่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากซื้อมาลองก็ขอแนะนำเลยค่ะ ราคาเป็นเครื่องดื่มสุขภาพเป็นที่แบบว่าราคาไม่แพงเลย น่าลองค่ะ ต้องซื้อต้องต้องซื้อมาลองเลย ซึ่ง มันหอมจริงๆอะหอมแบบ หอมแบบหอมแบบ fruity fruity อะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันก็แบบว่าโอเคเลย เด็กๆน่าจะชอบอ่ะ นะคะ วันนี้EPAA_BAH.REVIEW นะคะ ก็ขอไปกินน้ำ GT-ONE Green Juice ต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ EPAA หวังว่าคลิปนี้นะคะเอ่อจะมีประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยค่ะ วันนี้EPAA_BAH.REVIEW ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ